วิ่งออกไปขอความช่วยเหลือแต่ทุกคนไม่ช่วยเอาจับใส่กุญแจมือยิงรัวเข้าจนตายแล้วไขกุญแจมือออกนี่คือเราเห็นเหตุการณ์นะ โดนอุ้มไปทั้งรถเบนซ์เลยก็คือตั้งแต่วันนั้นก็คือหายไปเลยไม่มาไม่นี่เลยตามกันทั้งคืนก็ไม่เจอเราพูดเราไม่เราไม่กลัวหรอก เขาเป็นคนยังไงเหรอเขาเป็นเขาเป็นเขาก็เป็นคน ร่าเริงเป็นคนดีจะตายในในในส่วนตรงไหนอะส่วนส่วนตรงไหนเพื่อนฝูงก็มีเยอะ
ครับ
เขาเป็นคนที่ที่ใจดีนะพูดจาดีพูดจาหวานเรื่องพูดจาไม่เพราะนี่ไม่มีเลยใช่ใจนักเลงก็ได้กาเสียแหละปกติพี่พี่ชายหนูจะชอบคือแต่งตัวธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านกางเกงขาสั้นผ้าขาวม้าผูกเอว ก็ไอ้ไอ้ตำรวจเนี่ยนะมันก็ก็รู้จักเป็นของธรรมดาแหละนะ
อ่า
ซึ่งซึ่งตัวตัวเองยังรู้จักตำรวจเลยก็แบบเรารู้จักเพราะว่าบางทีเราไปติดต่อคดีมั่งไปติดต่อพวกเอารถออกมั่งรู้จักอย่างเงี้ยเออพวกก็ให้เอารถออกบางคนมันกว้างอ่ะแล้วบางทีเล่นไก่เล่นมวย ไอ้วงการเนี่ยโต๊ะไม่รู้นะบอกตรงไม่รู้ว่าเขาไปเข้ายังไงอะไรยังไงเพราะว่าที่บ้านเนี่ย ไม่เคยเห็นที่ว่าจะเอาของเข้ามาหรือจะอะไร นี่พูดกันแบบตรงๆเลยนะนี่ไม่มีไม่มีว่าปิดบังเลยไม่เคยเห็นพี่เอาของผิดกฎหมายเข้ามาก็มารู้วันที่มีเรื่องนั่นแหละ ไปพนัสแล้วลูกโทรไปบอกว่ามะกลับมาบ้านเลยตำรวจเจ้าหน้าที่มากันเต็มเลยว่าบังล้อ บังล้อคนที่เลี้ยงไก่อ่าว่าทะเลาะกับเจ้าหน้าที่อดุลนี่เป็นพวกกันแล้วก็เขาเป็นคนที่ว่าทำงานเนี่ยออกเหล็กออกรั้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่บังรอนเขาก็เลยชวนมาอยู่ด้วยมาเลี้ยงไก่อ่าเขาก็มากั้นรั้วให้รอบนั่นน่ะซื้อมาแล้วก็มากั้นรั้วรอบ
เป็นพวกพวกกัน
ก็โต๊ะโต๊ะกลับมาโต๊ะกลับมาถึงถึงนี่ประมาณอ่า หกโมงครึ่งได้กลับมาก็เจ้าหน้าที่อ่ะเยอะเจ้าหน้าที่เยอะแยะมากเลยเต็มไปหมดเลยทั้งหนองจอกลำบากชีอะไรอย่างเงี้ย เอ่อก็มีตำรวจที่รู้จักก็มีก็เลยถามเขาว่ามีเรื่องอะไรกันเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง อ่าล่อซื้อยาเสพติดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้หรือยังไงไม่รู้ก็มาพากันมาที่นี่
ครับ
นะก็มาเกิดยิงกันกับ
ตอนที่ยิงกันเนี่ยเราเรายัง
นายนายอดุล ยิงนี่มืดแล้วนะ
ครับ
ยิงเนี่ยมืดแล้ว
แต่ว่าต้องมาถึงแล้ว
โต๊ะอยู่ถึงแล้วโต๊ะเป็นคนรอหมายนั่งรอหมายยันสองทุ่ม
ครับ
หมายมาสองทุ่ม
คือคือเขาไม่ได้ตามยิงกันมา
เปล่า เปล่าเหตุอยู่ที่นี่หมด
ก็คืออยู่หน้าบ้านเหรอ
ใช่ยืนกันอยู่นั่นหมด
รอหมายค้นเนี่ย
ใช่รอหมายค้นอย่างเดียว
อ๋อ
โต๊ะก็เข้าบ้านก็เข้าไปดูเด็กๆไปดูโต๊ะ ไปดูแม่
ครับ
ไปดูแม่อยู่กับหลานๆมากก็นั่งร้องไห้เพราะกลัว ร้องไห้ก็หลานๆก็อยู่ในบ้านหลังฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ครับ
เพราะบ้านแต่ก่อนเนี่ยบ้านโต๊ะจะบ้านบ้านของเราจะอยู่หลังหน้าใช่ไหม
อ่า
หลังหน้าที่ยังไม่ได้ว่ายังปลูกไม่ได้ก็คือยังไม่รื้อก็อยู่ด้านหน้าหน้าประตูรั้วทางเข้าบ้านบังรอนอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็หลังในก็เป็นบ้านบังรอนคืออย่างนี้เล่าเหตุการณ์ถ้าถ้าฟังความจริงให้ฟัง แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยความจริงเนี่ย น้อยจะมีความโม้ซะมาก
ครับยังไงฮะ
ก็นายยาซีนเนี่ย เป็นคนล่อซื้อ นายยาซีนเนี่ยน้องเขาโดนจับห้ามัด ที่โต๊ะรู้มานะที่ที่โต๊ะรู้เลยคือเรื่องของเรื่องที่ก่อเหตุจากตรงเนี้ย
อ่า
แล้วตอนนี้นายยาซีนเนี่ยก็คุยกับสุรพลรื่นสุข ตำรวจที่ชื่อสุรพลรื่นสุขอ่ะ
อืม
อ่า อ่าคุยคุยกันว่าแลกงาน จะเอาตัวใหญ่ให้ ซึ่งไอ้ยาซีนเนี่ย เป็นหนี้เป็นหนี้อ่าเป็นหนี้บังรอนเนี่ยเป็นล้าน นะแล้วก็ตอนนี้ก็นายอดุลเนี่ยรู้เรื่องรู้เรื่องก็เลยมาโหว่ามึงทำไมถึงทำกับกูอย่างนี้มันก็เลยวางแผน อ่าล่อซื้อก็คือว่าเอาจะจัดให้ ส่วนทางนายอดุลเนี่ยรู้รู้ว่าไอ้ยาซีนเนี่ยล่อล่อซื้อล้านกว่า
อ่าฮะ
ก็เลยเอาขยะเอาอะไรใส่กระเป๋าไป
อ๋อตอนนั้นรอบรอบซื้อเป็นเป็นล้านเม็ดเลยเหรอ
แล้วใช่ ใช่เขาว่าเป็นล้านเม็ดเลยแล้วตอนนี้ก็ใส่รถแท็กซี่ไป
อ่า
ใส่รถแท็กซี่ไปใส่รถแท็กซี่ไปใช่แล้วตอนนี้ก็ให้นัดกันไปส่งที่แฟชั่นไอแลนด์
ของอะนะ อ่าฮะ
ไปถึงแฟชั่นเขาก็บอกว่าอ่าคือมาแล้วว่าเหอะมาแล้วอะไรเงี้ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็โอเคเขาคุยกันนะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ให้ย้อนกลับมาส่งที่มิน
ให้ไปส่งที่มิน
ย้อน ใช่ย้อนมาส่งที่มินปุ๊บทางมินเนี่ยตั้งด่าน อ่าแท็กซี่นี่ก็โดนค้น
อืม
โดนค้นสรุปแล้วในกระเป๋าคือไม่มีไม่มียาเสพติด มีแต่ขยะ
ครับ
เหตุการณ์ก็เลยตามกันมาตามมามาถึงที่บ้าน ถึงที่บ้านปุ๊บห้าโมงเย็นเนี่ยมาถึงที่บ้านปุ๊บอ่ะเขาก็บอกว่าบางล้อเนี่ยเขารู้แล้วนายอดุลเนี่ยเขารู้แล้วนายเยซีนเนี่ยมากับนายสุรพลก็จะก้าวเข้าไปจะก้าวเข้าไปในรั้วปุ๊บ
ยังอ่า
ในรั้วเล้าไก่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านบังรอนอ่ะ
ครับ
อ่าพอเราจะก้าวไปปุ๊บบังล้อเขาก็เลยบอกว่าอย่าเข้ามานะเข้ามาเขายิง
อ่าตอนนั้น
อ่าเขาก็เลยยิงขู่
ตอนนั้นสารวัตรสุพลเขาเข้าไปในชุดไหนอยู่เป็นเขาเขาแต่เขาก็เปิดตัวว่าเป็นตำรวจแล้วใช่ไหม
ใส่ธรรมดาใช่ ใช่เขาเป็นตำรวจอ่าเข้าไปชุดธรรมดาแล้วก็
อดุลก็บอกอย่าเข้ามา
อ่าดูเขาบอกอย่าเข้ามา
ไม่มีหมายห้ามเข้าไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่าเข้าไม่ได้นั่นแหละเขาเราอย่าเข้ามาถ้าเข้ามาเขายิงอันนี้เขาก้าวเข้าไปกันก้าวเข้าไปปุ๊บบังล้อเขาก็เลยยิงขู่
ครับ อ่า
ยิงขู่ตอนนี้เหตุจากตรงนั้นก็เลยประกายไฟขึ้นมาเลยเขาก็เลยออกถอยไปเอาหมายเหมยขอหมายเลย
อ๋อ ตำรวจ อ่า ครับ
ให้ศาลออกหมายเดี๋ยวนั้นเลยนี่หมายศาลกว่าจะได้ออกก็คือสองทุ่ม ก็พอดีโต๊ะกลับมาพอดี
อ่ากลับมาอ่าหมายหมายหมายมาแล้ว
กลับมาพอเราหมายมาปุ๊บหมายมาปุ๊บเขาก็ให้โต๊ะดู
ครับ
ว่าจะขอค้นพื้นที่ตรงนี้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 นะตรงเนี้ยที่ซึ่งฝั่งเนี้ย
ครับ
อ่าโต๊ะก็อนุญาตให้ค้นก็ก็ก็พาเข้าไป
อืม
เข้าไปก็คือไฟเฟยไม่มีละมืดหมดเข้าไปก็ไปเจอพวกทีวีสุ่มไก่โทรทัศน์อะไรเงี้ยอ่าวางอยู่แล้วก็สักพักหนึ่งมีคนไปเจอว่าคนนอนกันอยู่ข้างหลัง นอนกัน ห้าคน มีมีผู้ใหญ่สามเด็กสองนอนนอนอยู่ตรงนี้นั่นน่ะจ้ะนอนอยู่ที่นั่นคือไม่ไปไหนเลยนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
นอนอยู่อ่า ครับ
จ้ะ ห้าคนมีผู้ใหญ่สามเด็กสอง ก็ผู้ใหญ่ก็มีใครอ่ะนายกอเดสซึ่งตอนนั้นที่ปีนั้นที่จับทยอนแล้วจะรู้นายกอเดสนายมูนิสนายหนุ่ย สามคนแล้วก็มีเด็กเขาก็ให้เด็กออกมาพร้อมโต๊ะพอหลังจากที่เจอตรงนั้นปุ๊บ ก็มีเสียงปืนขึ้นข้างหลังเจ้าหน้าที่อ่ะเขาเห็นว่านั่นแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ให้เด็กให้เด็กกับผู้หญิงออกไปอ่านั่นแหละตอนนั้นยังไม่เจอของกลาง
ให้เด็ก หญิงออกก่อน ครับ
เจอคนเฉยๆเสียงปืนขึ้นข้างหลังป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 ังรัวแล้วก็สักห้าห้าห้านาทีหรือห้าวินาทีอะไรเนี่ยจะมีเสียงตำรวจไอ้เสียงเนี่ยระเบิดอะ
ครับ ครับ
เสียงเหมือนระเบิดอะนะ
ครับ
อ่าตูมนั่นแหละสักเดี๋ยวเดียวทางนู้น
คนกว้าง
ทางนั้นยังทางนั้นยังไม่รู้เพราะมองไม่เห็นแล้วไฟมันมืดหมด
ครับ
ใช่แล้วตอนนี้ก็พอเราสักพักหนึ่งก็ตอนนี้ก็ให้เราออกให้เราออกปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงตรงนู้นเขาโวยวายกันละตรงตรงรั้ว
ตรงหน้าบ้าน
เมื่อกี้มาต้องรู้ใช่ไหมตรงตรงถนนน่ะตรงรั้วไอ้บ้านเขาที่มีต้นไม้มีอะไรอ่ะติดกับคอกงัวบ้านบางหวังแมนเมื่อกี้เนี่ย
รั้ว รั้วสูงสูงนะ
ที่ก็โทรมาอ่าอ่านั่นแหละ ตรงนั้นน่ะนายนายอดุลน่ะไปโดนยิงวิสามันตรงนั้น
หน้าบ้านนะครับ
หน้ารั้วเลยใช่
หน้ารั้ว ครับ
วิ่งออกไปขอความช่วยเหลือแต่ทุกคนไม่ช่วยเอาจับใส่กุญแจมือ
อ่า
แล้วก็ยิงรัวเข้าจนตายแล้วก็เอาปืนไขกุญแจมือออกนี่คือเราเห็นเหตุการณ์นะนี่เราเห็นเพราะเราวิ่งไปดูทางถนนไงเราออกมาแล้วเราไปดูทางถนน
อ่า
นั่นแหละบังรอนก็คือ อ้าปากอะไรพูดไม่ได้
ตอนตอนนั้นบังรอนอยู่บ้านไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่
บังรอนไม่อยู่บ้านตั้ง ยี่สิบสองวัน
อ๋อไม่อยู่เกือบเดือนแล้ว
ใช่ ใช่
อยู่พัทยาเหรอครับหรือว่าอยู่
ยี่สิบสองวัน ไม่เราก็ไม่รู้ว่าไปไหนแต่ว่าไม่อยู่บ้าน ไม่อยู่บ้านยี่สิบกว่าวันแล้วเพราะว่าเขาบอกว่า
ครับ
จะไปจะไปต่างจังหวัดนะเขาว่าจะไปสักพักหนึ่งว่าดูมะดูหลานๆด้วยก็เลยบอกเออไปเถอะไม่มีอะไรไม่น่าเป็นห่วงหรอก
อ่าเพราะคราวนี้ในเลาะโดน เลาะก็คืออดุล
ใช่
โดนยิง
ใช่
เสียละ
จ้ะ
และก็จะมีอีกสองสามคน ด้วยใช่ไหม
ก็อีกสามคนเนี่ยที่ที่ดูว่าจับได้ในนู้นใช่ไหม
อ่า ครับ
อันนั้นเขาก็เขาก็จับไปไงจับไปก็
อ่า
ค้นกันของกลางอะไรไม่เจอ
แล้วแล้วสามคนนั้นด้วยร่วมยิงต่อสู้กับตำรวจด้วยป่ะ
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงอันนี้เขานอนอยู่ในในเล้าไก่
ก็มีเราคนเดียว
ที่ว่านอนกับเด็กใช่
อ้าวแล้วตรงด่านนะนั่นคือตรงไหน
ด่านไหนอะตรงด่านไม่มียิงกันนะ
ขับรถกระบะมาฝ่าด่านแล้วก็ยิงสวนกับตำรวจ
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีเลยนี่นี่นี่พูดกันจริงๆเลยนี่เนี่ยพูดเราพูดต่อหน้าไฟเลยแหละข่าวมันนี่นี่เกินบางทีมันออกเกินความจริงเราถึงได้บอกว่าความจริงไม่ค่อยไม่ค่อยจริงหนึ่งในสิบหกระดับประเทศเขาลงข่าวนะ
อ่า อ่า ครับ
หนึ่งในสิบหกระดับประเทศก็คิดว่าหลังจากบังรอนได้วันสองวันพี่จำได้ไหมอุดมสุขหรืออะไรที่จับได้ล้านเม็ดน่ะ และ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 นั้นมากกว่า ไม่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 อันดับหนึ่งหรืออันดับอะไรเลยเหรอ
อืม
ไม่มีอันดับอะไรเลยอยู่ๆก็หายแท็กซี่ตั้งห้าสิบหกสิบคันใช่ป่ะ
อ่า
อ่าหน้าที่อย่างนั้นเงียบแต่ที่บังรอนนี่โอ้โหเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยกันน่าดูเลยหนูไม่รู้จะว่าเขาคุยเอาอะไรกันใช่อดุลกอเดช
ตาย ครับ
อดุลตายมีมูนิสกอเดชหนุ่ยสมนึกเป็นเป็นแฟนเป็นน้องเขยอ่าตอน
หลังจากที่นั้น
ตอนตอนนั้นโต๊ะดังไปเลย
ครับ
ดังไปเลยอ่ะทางนู้นก็มาเชิญไปทางนี้ก็มาเชิญไปเชิญไปสอบปากคำนะไม่ได้เชิญไป <laughs> เพราะเราเป็นเป็นน้องที่ใกล้ชิดใช่ป่ะเป็นน้องที่ใกล้ชิดอยู่ด้วยอะไรด้วย
ครับ หรือว่าเริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีฐานะขึ้นมา
ไม่มีอ่ะ ก็เริ่มเริ่มก็เนี่ยนะมันเนี่ยที่หนูที่บอกตรงๆเลยที่น้องๆรู้ก็คืออีตอนเป็นข่าวนี่แหละ
ครับ
รู้ว่ามีที่นี่มีที่นั่น
เราก็ไม่รู้
แต่เราก็เราไม่รู้ลึกๆคือเราก่อนหน้านี้แต่ก่อนหน้านี้คือเราไม่มีอะไรมีแค่ว่าทรัพย์สินของเก่าแล้วก็เราได้ค่ารื้อถอนมาก็คือมาซื้อที่ตรงนี้ปลูกบ้าน
อ่าเราไม่รู้มาก่อนหน้านี้ อ่า อ่า
อยู่รวมกันก็คือที่ที่เนี่ยเราซื้อรวมกันหมดบางรอนตังมาด้วยพี่สาวให้ด้วยพี่สาวก็ทำงานเขตเขาก็ขายของขายอะไรด้วยเขาก็เบรกเกษียณเอาเอามารวมกันได้ค่ารื้อถอนด้วย
ซึ่ง
แล้วเรามามีแฟนเป็นกำนันนี้ก็เอาพอมีตังขยับให้เขามั่งก็คือมารวมกันซื้อตรงนี้ ว่าจะอยู่ตรงนี้เพราะมะเขาไม่ยอมไปไหนเขาไม่ยอมไปอยู่ที่อื่นคือหนึ่งเป็นคนชอบเลี้ยงไก่
แล้วก็ไปตีไก่
ตีไก่ใช่ตีไก่
ตีกันขนาดไหนอ่ะเป็นล้าน
โอ้ ตีตีเขาเป็นพันเป็นอะไรแหมดารงดาราเขายังไปตีกันเลยแอดคาราบงคาราบาวเราก็ไม่รู้ว่าเขาขายยาใช่ไหมเพราะว่าเขาเพราะเขาไม่ได้
ว่าเอ้ย แล้วรู้ไหมว่าเขามี
<laughs> ไม่รู้เรามารู้วันที่โดนที่มีข่าวแหละคือเขาอาจจะไปหากินข้างนอกของเขาใช่ไหม
มีตำรวจ อ่า
แล้วเราเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงแม่อย่างเงี้ยเขาก็จะส่งมาให้เรากิน
ครับ
แค่นั้นแหละส่งตังมาให้ซื้อกับข้าวซื้อขนมให้ลูกหลานกินไปโรงเรียนเออมึงเป็นคนจัดการค่าน้ำค่าไฟบ้านเดียวกันเลยตอนนั้นน่ะอยู่บ้านเดียวกันเพราะมีหลังเดียว
บ้านเดียวกันเลย เขาไม่ได้กลับบ้านนานไหม
ก็จะแหละยี่สิบสองวันน่ะไม่มาเลย
หรือว่าบ่อยไหม แล้วก่อนหน้านั้นนะครับ
จ้ะก่อนหน้านอกก่อนหน้านั้นก็ อยู่อยู่มั่งไม่อยู่มั่งกำนันก็ซึ่งกำนันก็ดูวันนั้นที่ที่เกิดเหตุก็ให้เขาดูให้
อ่า ครับละลานนานไหมครับ
นานนะหลายเดือนนะ
ตอนตอนนั้นยังไม่ได้โดนแจ้งข้อหา
ย่างย่าง
แต่ยังไงนะ
หลายเดือนหลายเดือนที่ดูอยู่
ตำรวจเขาก็จ้องจ้องอยู่อย่างนี้เหรอ
อ่าก็ สุรไปไปมาก็คือมาหลังๆอ่ะสุรพลจะดึงเอาเข้าร่วมให้ได้แล้วกำนันมันก็เป็นคนที่นั่นอยู่แล้วมันก็นักเลงอยู่แล้วมันก็ไม่กลัวมันก็เลย
อ่าเขาก็ไม่ยอม
มีการ เถียงด่าอะไรกันนี่แหละก็เลยแค้นก็
อ่า
หนูคิดอยู่แล้วแหละพวกมีสีนะ คิดอยู่แล้วแหละ เราไม่นี่หรอกหนูเราพูดเราไม่เราไม่กลัวหรอกแต่ว่า
นี่ดีนะคุยกับมันนะ
ครับ
ถามว่าคนเราอ่ะ
ถ้ามันถามพี่นะกลัวเดี๋ยว
แล้วก็คือ
โดนอุ้ม
เรื่องมันใหญ่
โดนอุ้มไปทั้งรถเบนซ์เลย เขาขับรถเบนซ์ไป
อันนี้มีคนเห็น
ไปสอบราชภัฏใช่แล้วร้านแกงที่ตรงแครายก็เห็น
อ่า
เนี่ย
เขาบอกเห็นว่าออกไปแต่อันนี้ว่าเขาไม่รู้ไงว่ามีเรื่องมีอะไรกันมาก่อนใช่ไหมคือคนรู้จักกันอ่ะร้านข้าวแกงเหมือนอย่างกับเราไปไปกินกันบ่อยบ่อยบ่อยก็สนิทกัน
ทำงานส่งเลี้ยงลูกเขาอะ มันมีครอบครัวกันไปหมดแล้วแค่มีวาตัว
แต่นี่มันก็รู้รู้ว่าเออเนี่ยกำนันนะในนี้พอลาเขาบอกว่าเขาบอกว่าได้แต่เห็นว่าพลากำนันไปอ่ะมีก็มีคนตามไปแต่ว่าเขาไม่รู้ไง
อ่า ขึ้นรถเบนซ์ไป
ก็คือตั้งแต่วันนั้นก็คือหายไปเลยไม่มาไม่นี่เลยตามกันทั้งคืนก็ไม่เจอ
อ่า
ที่ของบังรอนเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีที่ที่ก็มีหนังสือมาให้นั่นแหละก็มีอย่างที่พี่พูดนั่นแหละมีเรือมี อ่าอะไรเจ็ตสกี
ปลูกไม้ อ่า
มีแพ
อ่า
อ่ามีแพแล้วก็อ่าอะไรอ่ะมีรถ
ครับ
รถรถไออะไรฮุนไดคันของบังรอนอ่ะว่าไปจอดเจอที่ไหนที่ไหนแล้วก็มีเบนซ์
อ่า
มีเบนซ์เบนซ์ก็ซึ่งผ่อนอยู่
ครับ
ของเรายังอยู่ไหม
แค่นั้นอ่ะเพราะว่าก่อนก่อนที่บังรอนจะไปบังรอนขายรถตู้ไปคันนึง
ครับ
คิดว่าของเรายังอยู่ไหม
ก่อนที่ก่อนที่จะไปต่างจังหวัดเนี่ยนะ
ครับ
ขายรถตู้เพราะว่าโต๊ะเป็นคนไปขายกับเมียเขา
อ่า
ขายไปเพื่อซึ่งเอาเงินไม่มีตังค์ไง
มีคนมาด่า
ครับ
บังรอนส่งเงินมาให้
ถามว่าบังรอนมีตังค์ไหมไม่มีนะ วันนั้นขายรถตู้แล้วก็ตังค์ไป
ก็โดนยึดไปด้วยเงี้ย
ใช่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 ตอนมีเรื่องมีที่เรายึดด้วยใช่เพราะที่เราคือ
คือยังไง
เจอของกลางไง เจอของกลางอยู่ที่ที่เรา
หมีอะนะ
ตรงมันไม่ใช่กรงหมีอะพี่เนี่ยเนี่ยลงข่าวกันนะกรงหมีกับของเนี่ยซึ่งอยู่คนละที่เลยแต่ก็ลงข่าวว่า
เอาก็หมีทำ
เอากรงหมีอำพราง
เอาก็หมีทำ
หมีเนี่ยเนี่ยนี่สมมตินี่เป็นบริเวณโรงนะโรงโรงเลี้ยงไก่
อ่า
หมีเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงกลางสนามหญ้าตรงเนี้ยอยู่ตรงกลางสนามอย่างอันนี้อันนี้คือซึ่งเป็นเลี้ยงไก่ทั้งหมดและมีหลังคาและตรงเนี้ยช่วงเนี้ยไม่มีหลังคานะหมีเนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่ของเนี่ยอยู่มุมนี้
ครับ
ของที่ก็เจออยู่มุมนี้
อ่า
อ่าซึ่งมุมนี้ก็เป็นอ่ามีพวกเครื่องเคียงไอ้ทำไก่อ่านั่นแหละ มีห้องน้ำอยู่ห้องนึง
อ่าแต่แต่ว่าของ
นอกนั้นก็คือโล่งหมดกี่เจ็ดหรือแปดเจ็ดไม่เหรอ
เจ็ดเจ็ดกว่าเกือบแปด
เจ็ดแสนก็เกือบแปดเจ็ดแสนเท่าไหร่เม็ดไหมเนาะก็ไม่รู้เพราะเราไม่เห็นคืออย่างนี้อ่าพอลามีเรื่องปุ๊บเนี่ย
ครับ ก็ไม่
กำนันก็เลยให้โต๊ะ
แล้วแล้วเขาเขาซุกซ่อนอย่างมิดชิด
ออกไป ก
จน็
ก็ไอ้มิดนะเขาว่าปูนเปินอะไรยังไม่แห้งเลย
ที่ฮะ
เป็นที่ที่โล่งว่างเปล่าไงที่ที่ที่บอกว่าที่ของที่ของเราอ่ะยังไม่ได้ปลูกบ้านไง
ที่ ที่เขาเลี้ยงไก่ แต่บ้านมันอยู่อีกฝั่ง
อ่า
เพียงแต่เขาทำขอทำโรงละเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
อ่า
เราก็ให้เขาทำไง
ครับมีการติดต่อกลับมาไหมหรือว่าใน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 ใจเราคิดว่ายังไง
ไม่ ไม่ไม่มีเลยในใจเราก็ได้แต่คิดว่า
แต่ไม่คิดไม่ไม่คิดว่าอยู่คิดว่ามันตาย
คิดอยู่แค่สองอย่างเลย ไม่อยู่ก็ตาย เพราะว่ามันไม่ติดต่อไม่อะไรเลย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งมันก็คงจะติดต่อเราไม่ได้แหละ
ครับ
เพราะว่าติดต่อมันก็ต้องรู้ขนาดขยับนิดขยับหน่อยโอ้โหออกโทรทัศน์ละ
ไม่น่า
แต่ถ้าตายเราก็อยากจะให้มีคนมาบอกเราสักนิดนึง
ครับ
ก็เราอะอยากจะให้ว่าให้มันติดต่อแต่เราเวลาคิดอีกทีก็เออมันคงติดต่อเราไม่ได้หรอกเพราะว่ามันขยับตัวหน่อยก็มีข่าวมีข่าวทั้งว่าเป็นเขยว้า
มีมีว่าไงบ้าง ครับ
อ่าเป็นเขยว้ามั่งโดนเก็บไปแล้วมั่งเราอยากให้กลับแต่นี่กลับมันก็ตัวมันก็คิดแล้วแหละกลับมามันก็ต้องไม่ตายก็
ครับ
อยู่ในเรือนจำตลอดชีวิต
อันนี้ก็จะมี
เพราะฉะนั้นก็มันอยู่อย่างนั้นดีกว่าใช่ไหม
ครับ เมีย
อ่าลูกลูกที่อยู่กับเราเนี่ยคือเมียแรก
อ๋อ
เขาเลิกกัน
ครับ
เลิกกันแล้วเมียเมียใหม่มีคนหนึ่งลูกเมียเก่านี่สามคนใช่
กี่คน อ่า สามคนเท่ากับมีสี่คนสองเมีย
สี่คนสองเมีย
ครับแต่ละคนเป็นไงบ้างครับ
ก็เขาก็ไอคนโตก็มีเรือนไปแล้ว แล้วก็มี อ่าคนกลางก็ที่ที่อยู่ในนี้
ครับ
อ่าแล้วก็คนเล็กก็ผูกคอเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ไม่ยุ่งหมายถึงไงลูกเขาก็เลยไม่มีหรอกไม่มียุ่งเพราะว่าคนโตเขาก็มีครอบครัวเขาก็จะทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขา
ลูกลูกเขานะ อ่า
เมียเขาก็ทำงานตัวเขาก็ทำงานคนโต มีก็นี่แหละมีคนผู้หญิงนี่แหละเพราะว่านี่เขาจะติด ชอบติดเพื่อน
อ่า
แต่ไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงคนผู้หญิงเขาไม่ค่อยอยู่บ้าน เราก็ไม่รู้อีกเราก็ไม่รู้อีก
อ่า
รู้แต่เมื่อเป็นข่าวนั่นแหละรู้ว่าไป ไปอะไรนะโผล่ที่พัทยา
อ่า
จากพัทยาไม่มีแล้ว มีแต่นักข่าววันนี้